บผลสำเร็จ นะครับ จะไม่ดูถูกตัวเอง ถึงแม้คนอื่นจะว่าเราทำไม่ได้นะครับ เริ่มต้นจาก-0ทำด้วยตัวคนเดียว แม่ทีมหาย พี่ขวดไม่รู้จะทำยังไง3 เดือนแรก อยู่แต่ในห้องนอน แฟนเพื่อน หาว่าเราบ้า ว่าทำอะไร มันจะจริงเหรอ จะประสบผลสำเร็จไหม ถึงขั้น แตกหักนะครับ พี่ขวดบอกขอเวลา ขอเถอะ ในเมื่อเราตัดสินใจแล้วเราจะสู้ แล้วเราก็เชื่อว่าที่ดีไอคอนเนี่ยมันทำให้เรา ดีขึ้นนะครับ ที่บทเรียน คุณครูโค้ชทุกท่านที่อยู่ที่นี้ รู้ดีนะครับเอ็ดชื่อพี่ขวดเข้าเรียนทุกห้องนะครับ ข่าวฟัง ไม่ท้อไม่น้อยนะครับ ขวดดีอย่างเป็นคนที่มี mindset คิดบวกนะครับเพราะเรารู้ว่าเราการคิดลบเนี่ยมันไม่ทำอะไรให้มันดีขึ้นเลย มีแต่จะทำให้ สูญเสียเสียหายนะครับ พี่ก็พยายามขึ้นตำแหน่งมาเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่ง มาถึงขั้นเป็น dealer พี่ก็สะสมประสบการณ์ ความรู้ ความชำนาญ การดูแลทีม ปรึกษา โค้ชขวัญ พี่สำลีคุณหมอส่งการบ้านทุกวัน พลาดตำแหน่งทุกครั้งทุกเดือนพี่ขวดไม่หยุดครับ ทุกคนเคยเห็น ข้อความที่คุณหมอส่งมาไหมครับ ว่าสู้ตาย ใครเคยได้รับจากคุณหมอครับว่าสู้ตาย อันนั้นน่ะคือพลังที่ทำให้พี่ขวด มีสมาธิ มีความตั้งใจ แม้กระทั่งโค้ชขวัญเอง ทุกเดือนที่พลาดการขึ้นตำแหน่ง 5-6 ครั้งพี่ขวดไม่ยอมแพ้ครับ ทีมโค้ชทุกคนเพื่อนๆทีมงานส่งข้อความให้กำลังใจ พี่ขวดทำได้ หนูเชื่อ ผมเชื่อ พี่เชื่อ โค้ชเชื่อ คุณหมอเชื่อว่าพี่ขวดต้องทำได้ หมอจะไม่ปล่อยมือพี่ขวดหมอจะรอดูความสำเร็จของพี่ขวดอย่าปล่อยมือหมอนะครับพี่ขวด พี่ขวดเก็บทุกคำ แคปหน้าจอทุกคำ ที่คุณหมอและทีมโค้ชส่งมาให้นะครับ ขอให้เราอดทนนะครับ รอคอยความสำเร็จให้เป็น แล้วใช้ สิ่งที่บริษัทบอสพอคิดไว้ให้เรานะครับ SoundCloud ระบบ back office สินค้า เครื่องมือสื่อสารต่างๆไม่ว่าจะเป็นระบบต่างๆห้องการเรียนรู้นะครับ ขอให้ทำ อย่างสม่ำเสมอ พี่ขวดไม่เคยหยุดยิง ad ไม่เคยหยุดคุยกับผู้VIP ไม่เคยหยุดที่จะปรึกษาทีมโค้ช ขอบคุณพี่สำลีโค้ชขวัญคุณหมอ แล้วก็บอสพอ พี่ขวดเชื่อและศรัทธาอย่างมากๆนะครับใน The Icon นี้